สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงจ้า มาอัปเดต ตอนนี้น้ำขึ้น มา ถึงหัวแล้วจ้า มาเบิ่งกัน ว่ามาถึงเขตใดของบ้านแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง หกนาที มาหอดหมองล่างจานละ น้ำ เมื่อวานนี่น้ำอยู่พูนซื้อต้นไม้ แต่ตอนนี้ ท่วมหมดแล้ว น้ำ พ่อจะพาไป ย่างน้ำหนา ไปเบิ่งน้ำ ท่วมเสมอกันบัด ไม่จัดตอนนี้เป็นทะเลไปแล้วไปค่ะจะพายางไปเบิ่ง ให้พ่อพาไปเนาะ เอาพ่อมันคือบ่เอาอันนั่นเกียไปอีกวะพ่อ น่ะน้ำมันกำลังดึงไปน่ะ ว่ะเบิ่ง น้ำ ถึงขาอ่อนละ
มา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  เออเออหมาไปเด้อ
โอ้ยน้ำท่วม ถ้าน้องแก้มมาไปแกพากันมาเล่นน้ำอยู่นี่แหล้วเพื่อค่ะ เบิ่งน้ำ น้ำยังไหลอยู่ ถึงหัวเข่าเรียบร้อย เห็นถนนเส้นนั่นไหมจ๊ะ อู้นท่วมหมด ไม่มันลอยไปกับน้ำด้วยนะ เสียพ่อต้องผลักไปทั้งใดผลักไปทั้งปุ่นตี เช้านี้น้ำมาขึ้น บ่ขึ้นป่านนี้ ตอนนี้ เรียบร้อย เออน่ะดันไปพร้อมต้องไปดันเทิงเพื่ออีกขึ้นอีกอ่ะ ป้าป่า อืมน้ำให้มันดันไปเพื่อพร้อมต้องไปดันข้างหน้าอีกพุ่นเหรอ
ไปขึ้นหาบ้านยังยังอยู่ศอกนึง
อีกศอกนึงละเต็ม ฮอดหน้าบ้านพุ่นละบ้าน ไปเบิ่งฝายน้ำปะ เดี๋ยวจะพายางเลาะเบิ่งเด้อ เป็นหยังค่อยไปย่านยาย่านหยังแม่นบ่จ้ะ ยาเขาบ่ฉีดยาจ้ะ เพราะว่ามันบ่มีเวลาอีได้ฉีดยา มีแต่ฝนกับฝน มีแต่ฝนกับฝน เพิ่นคนย่านเพิ่น ย่างตกน้ำ อันนี้มองใดสูบน้ำเด้อจ้ะ ที่ไทยเบิ่งรอบนั้นเพิ่นเอารถไถขึ้นไปละ รถไถขึ้นไปบ้านละ